วันนี้นะครับเราก็มาดูกันว่า กล่องไหนแท้
แท้
กล่องไหนแท้จากจีน นะครับเราดูรูปร่างภายนอกเห็นอะไรกันบ้าง
อ่ะดูกล่องแรกก่อน อันนี้มีคราบคงคราบกาว อันนี้เป็นสติกเกอร์ ของรุ่นนะครับ ในกล่องใบที่หนึ่งใบที่สอง อ่าเปรียบเทียบ
เราจะเห็นฟอนต์ไม่เหมือนกันแล้วนะ
อืม
ฟอนต์ตัวหนังสือ ใกล้เคียงใกล้เคียง
ใกล้เคียงครับ ดูข้างหลัง ของกล่องนะครับ อ่า จุดที่แตกต่างคือจุดที่หนึ่งก็คือตัวนี้เลย
สติกเกอร์นะครับ
สติกเกอร์
อันนี้เป็นกล่องเดือนสามปีสองพันยี่สิบสี่
ใช่ครับ
มี คิว อาร์นะครับแล้วก็อันนี้เป็นกล่อง
คิวอาร์ เดือนห้าปีสองพันยี่
เดือนห้า ยี่สิบสี่
สิบสี่
ก็มี คิว อาร์ เหมือนกัน
ครับ
จุดที่เห็นชัดๆก็คือ ความลึกของหลุมเนาะ
หลุมน็อตครับ
ถ้าข้างหลังนะ
อืม
กิ่งยืมที่ชั่งน้ำหนักหน่อย ที่ชั่งน้ำหนัก
เรามาชั่งกล่องใบแรกครับ
ร้อยห้าสิบหกจุดหกกรัม
หกกรัม ใบที่สอง ใกล้เคียง
ร้อยห้าสิบเจ็ดจุดสามโอเคต่างกันไม่เยอะ
ต่างกันไม่เยอะ
ทีนี้เรามาเปิดดูข้างในกัน
แกะดู สังเกตนะครับ ใบนี้เขาจะแปะไว้เพื่อป้องกันการเปลี่ยนบอร์ด ตัววอยรับประกัน ถ้าฉีกขาดอย่างนี้ก็
เรียบร้อยหมดประกัน
หมดประกัน
อ้าวดู
ไม่น่าได้ครับ ซีลกันน้ำมาเดี๋ยวอาจจะต้องใช้เครื่องมือเดี๋ยวขอแกะตัวนี้ดูก่อน โอ้โหน็อตอย่างรวม ก็น่าจะ อ่าดูเลยแค่ซีล
เป็นแค่ยางเฉยๆนะครับไม่ได้ซีลอะไรมากมาย
แค่ยางยางเฉยๆ ปูน บางๆลองแกะ
อ่ะเดี๋ยวเรามาเปิดดู พี ซี บี ด้านใน
นี่ แกะได้เลย อ่าแต่นี่เดี๋ยว
ส่วนกล่องแท้เรายังงัดไม่ออกนะครับ
ต้องไปเอาเครื่องมือก่อน ค่อนข้างจะลำบากนิดนึงนะครับ กล่อง ปกติแล้วผมจะไม่ค่อยแกะถ้ามันมีปัญหาจะส่งไปทางนี้เลย
โหร้อนเปล่า บูแล้วเนี่ย
ดูกาว
กาวเลยอ่ะกันน้ำไม่กันน้ำดูเอานะครับ <laughs> อีต้นงัดยังไม่ออกเลย
เวลาลูกค้ามาเคลมเราจะเปลี่ยนยกกล่องนี้ เราไม่ค่อยเปลี่ยน ไม่ค่อยเก็บ พี ซี บี
ฉีกทุเรียนครับ
นี่ดู
นี่นะครับ อันนี้ซีลมาเต็มเหนียวนะครับ กันน้ำไม่กันน้ำดูเอา หลายๆท่านถามว่าเอากล่องไว้ในห้องเครื่องได้ไหม
นี่นะครับดูเอาแล้วกัน นะครับเดี๋ยวดูเปรียบเทียบข้างหลัง อืมลายแผ่นปริ้นก็ไม่เหมือนกันแล้วครับ
เหมือนไหม
นี่แค่ลายแผ่นปริ้นนะครับ
อ่าแล้วก็ของ Q ของ เอ ซี ก็จะมีตัว
ตัว คิวอาร์
คิว อาร์นะครับแล้วก็บอกว่าผลิตเมื่อไหร่
ที่อยู่ในลายแผ่นปริ้น ใช่ครับ
นะครับ เพราะว่าเขาทำงานเป็นมาตรฐาน
ซึ่งถ้าดู ถ้าดูเนี่ยครับมันจะเป็นตัว label เดียวกัน นี้ดูอีกฝั่งหนึ่ง
ออกมาแล้วด้านหน้า
นี่เหมือนกันไหมครับ จุดต่างกันหนึ่งก็คือ ตัวนี้
รีเลย์
รีเลย์นะครับ
อันนี้รีเลย์หนึ่งตัว นี้
รีเลย์สอง
ใส่มาทำไมไม่รู้สองตัว
ตัวนะครับ
ตัวไดโอด
ไดโอด
นะครับ
ตัวนี้นะครับ
แล้วดูตัวนี้ ตัวนี้คืออะไรรู้ไหม
ตัว MOSFET ของมัน
มอสเฟต ที่เอาไว้เปิดติดแก๊ส
MOSFET ใช่ครับตัวเล็กนิดเดียวนะครับตัวนี้ของแท้ก็จะเป็นตัวใหญ่กว่า
อ่ะ และนี่ มอสเฟต ของตัวโฮชิ
MOSFET ของหัวฉีด
นะครับ ตัวไอซง ไอ ซี น่าจะคนละเบอร์กันหมด
อืม ใช่ครับ สรุปแล้วไม่เหมือนกันนะครับ
ใครบอกเหมือนนะครับ
อืม
มาเห็นลงโพสต์ว่าถ้าเหมือน
ดูนะครับ
ให้มาเอาห้าสิบบาท จ่ายโอนมาด้วยนะครับ
ลายลายแผ่นปริ้นอะไรพวกนี้ไม่เหมือนกัน
สรุปอันนี้คือ คนละผู้นำเข้าอย่างเดียวไหม คนละผู้นำเข้า เพราะเขานำเข้าจากจีน
ใช่ ใช่ครับ
อันนี้ของแท้นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทีนี้เราลองมาสแกน คิว อาร์ กันดูนะครับ อันนี้ อ่า จะขึ้นมาเป็นรหัส คิว อาร์ S ห้าเจ็ดศูนย์ห้าสี่ศูนย์ศูนย์ หนึ่งเก้าห้า สามสองศูนย์สาม ตรงกับกล่องเนาะ ทีนี้มาลองดูสแกนตรงนี้กันดู ขึ้นมาเป็น S สองเก้าสี่ หนึ่งสามเก้า หนึ่งหกห้า ไม่ตรงนะครับ ดูง่ายๆว่าปลอมไม่ปลอม โอเค ครับ แท้ครับ แท้เซินเจิ้นแน่นอน คนละผู้นำเข้า เพราะเราไม่ได้เอาของปลอมเข้ามาเชื่อใจ